น้องเอ้ย ข่อยถ้าอันลอยกระทง ตะพองสิเที่ยงสิบ่ายละ บักหลาก็บ่มาฮับข่อยจักเทื่อก็เลยบ่ได้ลอย ก็เลยออกมาขุดจิป่มพี่น้องพู้นน่ะ ขุดจิป่ม ตัวใหญ่ ได้ห้าตัวแล้วค่ะ ได้ห้าตัวแล้วกระทงข่อยละแห้งเบิดแล้ว ข่อยเลยบ่ได้ลอยข่อยเลยไปลอยแอ่งน้ำซ้ำบัดนี้ก็เลยออกมาขุดจิป่มพี่น้องมาขุดจิป่มนำกันดีกว่าบ่ต้องไปลอยดอกกระทงเพราะว่า บักหลาบ่มาฮับเอี้ยเอี้ยสิมาขุดจิป่ม ไปขัวไปแจ่ว เอา พ่อหูแล้วพี่น้องพ่อขวยแล้วเดี๋ยวขุดกันนะพี่น้องเด้อว่ามันจะได้บ่ มาลุ้นนำกันค่ะ ว่าว่าข่อยจะได้บ่โอ้ไงขออนุญาตปิดดังจักบาทกันเด้อพี่น้องเด้อปิดหูดังจักบาทกัน ไง อย่าเฮ็ดหูเสียเด้อ สองคนเพิ่นขุดอยู่ทางนั้นค่ะข่อยมาขุดทางนี้ อือ ขุดจิป่มขุดจิป่ม นานี่เป็นนาจิป่มค่ะ นาแมงจิป่ม ถ้ามันขายเพิ่นมาขายตัวละสองบาทพุ่นพี่น้องเขามาขุดกินดีกว่า ต้องซื้อ มีผู้ไปขาย บาดดินมาแก้มแท้น่ะเจ้าก็โอ้ย อิหยังบัดน่ะ มาลุ้นซอยข่อยนะพี่น้องว่าข่อยจะได้บ่ มาลุ้นซอยแน่เด้อพี่น้องเด้อ เออหูนี่คือเลิกคักเลิกแน่แท้พี่น้อง ปาด เลิกเถอะนะพี่น้องเอ้ย ต้องแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อต้องแข็งแรงผู้นี้ขุดจีปมบ่แม่นธรรมดา ปาดหูนี่แหม มันเลิกแท้ เฮ็ดหูเสียก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องอย่าให้หูเสียเด้อ ข่อยบ่ได้กรอกน้ำนะ ข่อยบ่ได้เอาน้ำมากรอกน้ำ โอ้ยได้แล้วค่ะได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง พู้นน่ะโอ้ได้แล้วค่ะได้แล้ว โตบักใหญ่ โตบักใหญ่แล้วค่ะ พูนโตบักใหญ่ ได้ละหาหูต่อพัน หาหูอื่นต่อ ได้แล้วค่ะได้แล้วพู้นน่ะ เอาไปตำแจ่วพี่น้อง เวลาเฮาขุดล่ะ เฮาก็อย่าลืมถมหูให้เพิ่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อคันไปขุดนาเพิ่นขุดนาเจ้าของก็ถมหูพร้อมอย่าไปขุดโกนจงโปงเจงเปงไปเที่ยยามเพิ่นนาเฮ็ดนาเพิ่นจะล้ม รถเพิ่นสิตก ผู้ใดไปขุดจิป่มกะกรุณาถมหูนำเด้อพี่น้องเด้อถมหูให้เพิ่นนำแน่ขุดออกมาแล้วก็ได้ ถมหูให้เพิ่นนะ ว่านาโตนาเพิ่นก็ได้ถมหูค่ะไปขุดหูไม้ต่อบัดนี้พี่น้องเอาคลิปนี้กะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะไปขุดจิป่มกันให้น้องขุดจิป่มต่อกันค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไปตามหาบักลาก่อน